20เท่ากันเลยนะครับตอนนี้ บอทช่างโหดร้ายทารุณกับเรานะครับ ขวามือมีตัวหนึ่ง อย่าโพดโอ้ โหไปก็หน้าสั่นแล้วคิดดูดิครับโอ้ พอมันจะโหดมันก็โคตรโหดเลย มันจะเอายังไง โอ้ โอ้โอ้โอ้นี่ครับเป็นการหัดยิงไปก่อนครับแต่รู้สึกว่ามัน ยิงทะลุกำแพงแล้วกระสุนซื้อมาจากร้านไหนวะเนี่ย ซื้อฝากกูด้วยนะมึงยิงกำแพงขนาดนี้ ถอยมาตั้งหลักครับผม เอาปืนมันเดี๋ยวเอ ผมว่าเสียงมันน่าฟังนี่ ตูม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 อ้าวหวัดดีเพื่อนกูอยู่ข้างหลังไม่เห็นหรือไงนี่เข้าไปสาดใกล้ๆแม่งเลย อันนี้ไอ้นี่มันชอบยืนอย่างเงี้ย <laughs> ยิงแต่เราข้างหลังข้างหลังโอ้ไม่ไม่ ยิงอะไรวะเนี่ย ยิงซ้ายยิงขวาอยู่นั่นศัตรูอยู่หน้า หัดกันไปครับผมฟึบ ไป ขวาก็มีหน้าก็มีหลังก็มีเยี่ยม เก็บซ้ายก่อนครับผมจอนี้โมง หน้าตัวหนึ่ง โอ้โอ้โอ้ข้างอีกตัวหนึ่งโอ้ไม่เยอะไป โอ้บอลมันนำไป30แล้ว <laughs> บอลนำไป30แล้วครับผม หมอบ โอ้โอ้โอ้เยอะเยอะเยอะบอดจ้าใจเย็น พี่มีคนเดียวโอ้ไม่ <laughs> โอ้มันนำไป35แล้ว ผมว่าผมต้องตั้งสติกันนะมันรวมกันแล้ว ว้าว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  ตายหนึ่ง วิ่งครับวิ่งครับวิ่งหนีแล้วนะครับแอบมุมแอบมุม มันเข้ามาหลายทิศทางครับไม่ไหวจริงๆเลย โอ้มึงยิงจากตรงไหนเนี่ย นั่นจะเอาใช่ไหม ตายครับ ผมตามมันจะทันไหมครับ28แต้มครับ ตัวนี้อีกแล้วครับยืนเซอร์ครับไม่ใช่ว่าบอกมันยืนเซอร์มันยิงผมตายได้ตัวนี้ผมฆ่าบ่อยแล้วมันชอบยิงนิ่งใช่ปะนี่ว่าแล้วทำไมชอบยิงนิ่งใช้ลูกโม่นี่เองนะครับผม ผมควรจะเล่นลูกโม่ดีไหมเนี่ย เพราะว่าคะแนนมันนำอยู่ครับ เอ้าสองนัดตายไม่เหรอลูกโม่ นี่เราต้องเล่นลูกโม่กับสไนทำได้ไหมหรือว่าเก็บได้ปืนเดียว เก็บได้ปะ เอาเปลี่ยนลูกโม่ไงอ๋อเลื่อนนะครับ เป็นการโอ้ โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เป็นการเลื่อนนะครับไม่ใช่กดครั้งเดียวครับการอุ้ยมันปาระเบิดมา เอาไปบ้างนี้เอาไปบ้าง โอ้ยิงไม่โดนอ่ะ หมอบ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 โอ้ กว่าจะโดนแม่งใจเย็นมันข้างหน้าตัวหนึ่งครับนี่ครับสไนซุ่มเลยครับเราใส่ซุ่มอยู่แล้ว ค่อยๆเลื่อนครับค่อยๆเลื่อนมันอยู่หน้าเรา อ๋อยิงขาหัก <coughs> เล่นกับใคร เล่นกับใครใช่ไหมอ๋อนี่เซอร์เซอร์เซอร์ โอ้ยมันไม่เซอร์แล้วล่ะ <laughs> โอ้ยมันนำไป40แล้วครับขาด ผมไปเก็บปืนเซตเดิมดีไหมหรือว่าปืนนี้ดี AK เดียวเสียงมันรุนแรงดี โอเคไปไปไป ชูตะลุยด่านครับ ข้างหน้ามีตัวหนึ่ง จ้าเอ๋ว้าวโผล่ไปก็ยิงเลยนะ ใจเย็นสิ เรามีคนเดียวนะใจเย็น พอจะแม่นก็แม่นเลยนะครับผมฮะ พอยิงไม่โดนมันก็ยิงไม่โดนเลยครับ เหมือนปืนจะส่ายนะครับผม โทษปืนนะครับผมสู้ไม่ได้ก็โทษมั่วเลยครับ มีไม้มีไม้ มีไม้มีไม้กระโดดครับโดดครับจังหวะนี้กระโดดอย่างเดียวครับ ซ้ายมือมีหนึ่งครับ โยโฮอยู่ข้างหลัง โอ้ยทีหลังก็ตั้งสติก่อนยิง มาแล้วครับมากันเต็มเลยครับ โอ้หลัง <laughs> โอ้มันนำไป 4-5 แล้ว ตัวเดียวผมแพ้แล้วโอ้ไม่นะ ชนะบอทไหมเนี่ยเล่นกับคนก็แพ้แม่งเล่นกับบอทยังฆ่ากูตายอีก กูจะแพ้ไหมเนี่ย เราจะมาเอาชีวิตรอดกับบอทกันนะผม ซึ่งตัวเดียวผมก็แพ้แล้วครับ ผมต้องข้ามอีก10ตัว จัดไป การเปลี่ยนอาวุธนะครับ ไม่ใช่กดครั้งเดียวนะครับ เป็นการเลื่อนเอานะครับ อย่างเงี้ยครับ เลื่อน ทางขวามือครับ สำหรับคนไม่รู้นะครับ ปึ๊บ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 ไปครับ ไปครับ ฝึกซ้อมกับบอท เล่นกับบอทอย่างป๊อตเลยแม่ง อยู่ข้างหลัง เราต้องเก็บ เลือดเอาไว้ใช้ โอ้โห สไน ไหน ดูเหมือนว่าสไนถ้าบอทยิงเรานัดเดียวจะไม่ตายนะ เพราะมันจะโกงเกินไป เพราะบอทยิงแม่นมาก โดนเกือบทุกนัด เอ้า นี่ไม่สไนเนี่ย อับจีชัดเลย เดี๋ยวเจอเราเล่นอาบีชีบ้างครับผม ไม่ได้ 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 วิ่งวิ่งไป วิ่ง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  หน้ามีตัวนึงครับ โอ้ ใจเย็น ใจเย็น ลุ้นระทึกครับ สกาปะเนี่ย ใช้อะไร ปืนนายหายไปไหนวะ ปืนหาย เอาปืนเล็กหน่อย เราเหลืออีก7ตัวครับ ซึ่งเรามีชีวิตเหลืออีกแค่1ครับ เราต้องอย่าห้าวครับ นี่ขนาดไม่ห้าวเนี่ย มันใช้ปืนอะไรดังกึ่งกลางกึ่งกลางประมาณเหรอ โอ้ ไม่ใช่แล้ว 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 โอ้ มึงหาแพ้เลย you have lost oh my god แพ้กันเลยทีเดียวนะผม ก็ มีอะไรบ้างเนี่ย ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นแบบปืนใส่ปืน แล้วมีปืนอะไรบ้างอ่ะเฮ้ย ใช้ได้เกือบหมดเลยเหรอ อ๋อไม่ใช่นะครับ เป็นการซื้อนะครับ ซึ่งเงินที่เราได้ก็คือต้องไปเล่นแบบออนไลน์นะครับ ว้าว 30,000 นะครับ ตอนนี้มี 2,000 ปืนที่อยากได้ก่อนนะครับ ดูก่อน ปืนที่อยากได้ผมว่าเล่นดีๆ เหมาะๆกับ สำหรับผมเลยนะ ก็เป็นสกานะครับ สกากับ AK นะครับ ซึ่งเกมนี้ก็มีอะไรบ้างอะ มีนี่ด้วย เป็นการปลดล็อกของแรงนะครับ Swift Hand นี่อะไร ฟาส สับไวเหรอ น่าจะสับไวนะครับ โอ้ มีแบบเหมือนกับไอ้นั่นนะครับ ใส่ skill นะครับ skill เสริมนะครับ ย่องเบาวะเนี่ยนะ โอเคครับ ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับ ก็ขอบคุณที่รับฟัง รับชมจนจบครับผม